น้องคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้าว้ายแต่ทำไมคุณลูกค้าตัวเปียกแบบนี้คะ นี่ค่ะทิชชู่
ก็ไอ้ผู้ชายคนนี้นะสิมันสาดน้ำใส่พี่
เอ้า คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย ผมเปล่านะครับผมก็นั่งกินของผมอยู่เฉยๆเนี่ย
ไม่ต้องโกหกเลยนะ
เอ้าคุณนั่นแหละที่กำลังพูดโกหกอยู่อะ
เออใจเย็นๆก่อนนะคะคุณลูกค้า
ไม่รู้แหละน้องต้องย้ายผู้ชายคนนี้ไปนั่งโต๊ะอื่นไม่อยากนั่งใกล้มัน ตัวก็เหม็น แต่งตัวก็สกปรก
เออ คือต้องขอโทษจริงๆนะคะคือพอดีโต๊ะที่ว่างมีแต่โต๊ะนี้เท่านั้นนะคะโต๊ะอื่นคุณลูกค้าท่านอื่นได้จองไว้หมดแล้วค่ะ
อะไร ให้ฉันนั่งข้างผู้ชายตัวเหม็นเนี่ยนะ
ก็ถ้าคุณไม่อยากทนเนี่ย คุณก็ออกจากร้านไปดิเพราะไม่ว่ายังไงผมก็จะนั่งกินอยู่ตรงนี้แหละ
เออถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
อุ๊ยช่วยเก็บซ่อมให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ เออ ผมว่าซ่อมมันเปื้อนแล้วอะคุณขออันใหม่ดีกว่านะครับ
ไม่ต้องมาสอนฉันรู้นะว่าฉันต้องทำอะไร น้องคะพี่ขอซ่อมหนึ่ง
นี่ซ่อมค่ะ
น้องครับคิดตังค์เลยครับ อ้าว อ้าวเฮ้ยไปไหนอ่ะ อ้าว อ้าวเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้นี่
อ่าของคุณลูกค้ามีมักกะโรนีนะคะแล้วก็น้ำเปล่าทั้งหมดสองร้อยห้าบาทค่ะ
ครับสักครู่นะครับ ไปไหนวะ
มีอะไรหรือเปล่าคุณลูกค้า
อ๋อเออเงินผมอะครับไม่รู้ว่ามันหายไปไหนครับเมื่อกี้ยังวางอยู่ตรงนี้อยู่เลย
อ้าว
ตายแล้วนี่สงสัยจะมาเล่นมุกกินฟรีละสิท่านี่แหละนะพวกคนจน
คุณ ผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ถึงผมจะจนแต่ผมก็ไม่เคยโกงใคร
<laughs> แหมก็นี่ไงก็โกงอยู่นี่ไงแกไม่มีเงินมากกว่ามั้ง
ไม่จริงนะครับผมมีเงินจริงๆนะครับ
แล้วมันจะหายไปได้ยังไง ฮะ
ก็นั่นน่ะดิ ก็เมื่อกี้ผมก็วางไว้ตรงเนี้ยแล้วเอาหนังสือทับไว้ด้วยแล้วมันจะหายไปได้ไงอะ นอกจากว่า มีคนหยิบไปอ่ะ
นี่แกหมายความว่าไง
ก็มันใช่ไหมล่ะครับก็ตรงเนี้ยมีแค่คุณกับผม
นี่แกว่าฉันเป็นคนขโมยเหรอ
ก็ถ้าไม่ใช่ก็อย่าร้อนตัวสิครับ
แกกล้าดียังไงมากล่าวหาฉันฮะ คิดว่าฉันจะขโมยเงินแกเหรอดูสภาพตัวเองด้วย
คุณ คุณไม่มีสิทธิ์มาสาดน้ำใส่คนอื่นแบบนี้นะ
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์สิทธิ์ที่แกพูดขัดหูฉันไง ฉันสาดน้ำใส่แกแกน่าจะขอบคุณฉันนะฉันล้างความสกปรกโสโครกออกจากตัวแกไง น้องคะคิดตังค์เลยพี่ไม่มีอารมณ์กินข้าวแล้ว
ได้ค่ะ ลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ครับผมขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อยู่ไหนนะ
มองอะไร
เปล่าเนี่ยครับ
เปล่าอะไรแกยังคิดว่าฉันเป็นคนขโมยเงินแกอีกเหรอ
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคุณ คุณจะโวยวายทำไมเนี่ย
ฉันก็โวยวายไปก่อนสิก็สายตาแกมันฟ้องขนาดเนี้ยเงินแบงค์พันที่ไหนมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ
มันก็จริง เอ๊ะ คุณรู้ได้ไงว่าเงินที่หายไปเป็นแบงค์พัน
เออ
ผมยังไม่ได้บอกคุณเลยนะ ว่าเงินที่หายไปเป็นแบงค์อะไรอ่ะ
ฉันจะไปรู้ได้ไงฉันก็เดาไปเรื่อยนั่นแหละ อย่ามามองฉันแบบนี้นะฉันไม่ชอบ
คุณรู้ใช่ไหม ว่าขโมยเงินมันผิดกฎหมาย ถึงมันจะเป็นเงินแค่ไม่กี่บาทอะแต่ผมแจ้งความจับคุณได้นะ
นี่แกอยากตำรวจมาขู่ฉันนะ ฉันไม่กลัวหรอกเพราะฉันไม่ได้ทำและอีกอย่างหลักฐานแกก็ไม่มีอย่ามาปักปั๊มฉันนะ น้องคะ คิดตังค์ให้มาเร็วๆหน่อยพี่จะกลับแล้ว
ขอโทษที่ทำให้รอนานนะคะ
ของพี่เท่าไหร่อะคะ พี่จะได้รีบจ่ายจะได้รีบกลับ
ยอดของคุณลูกค้าทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก บาทค่ะ
เฮ้ย ของแค่นี้ทำไมมันแพงจัง
ไม่แพงนะคะ นี่คิดตามจริงเลยค่ะ
จะบ้าเหรอ ไม่ใช่แล้วน้อง
จะไม่ใช่ได้ไงคะ ยอดที่คุณลูกค้าต้องจ่ายคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก บาทจริงๆค่ะ
น้องดูบิลดีๆ พี่สั่งอาหารไม่กี่อย่างไม่ถึงห้าร้อยมั้ง
ใช่ค่ะ อาหารบนโต๊ะของคุณลูกค้าเนี่ย สี่ร้อยสิบหก บาท แต่ยอด หนึ่งพัน บาท คือเงินที่คุณลูกค้าต้องคืนคุณลูกค้าท่านนี้ค่ะ
หึ หมายความว่าไงอะครับ
นั่นน่ะสิ น้องพูดอะไร
คุณลูกค้าคงลืมไปสินะคะว่าที่ร้านเนี่ย มีกล้องวงจรปิด ดิฉันเห็นนะคะ ตอนที่คุณลูกค้าขโมยเงินแบงค์พันของคุณลูกค้าท่านนี้ไปอะ
อุ๊ย ซ่อมตกอะค่ะ ช่วยเก็บให้หน่อยได้ไหมคะ
เออผมว่าซ่อมมันเปื้อนแล้วอะครับ คุณขอใหม่ดีกว่านะครับ
ต้องมาสอน ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร น้องคะ พี่ขอซ่อมใหม่อันนึง
นั่นไง ผมว่าแล้วเชียวเงินผมมันจะหายไปได้ไงถ้าไม่มีคนหยิบไปอ่ะ
คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ดิฉันเก็บหลักฐานไว้ให้หมดแล้ว เผื่อคุณลูกค้าอยากจะแจ้งความเอาผิด
ไม่นะไม่นะ อย่าแจ้งจับฉันเลยนะ
ก่อนอื่นเนี่ย ฉันว่าคุณคืนเงินให้กับเจ้าของเขาดีกว่าไหมคะ คุณลูกค้า
นี่เงินนาย ฉันเอาคืนแล้ว อย่าเอาผิดฉันเลยนะ
แล้วทำไมก่อนทำไม่คิดให้ดีล่ะครับ ไหนคุณย้ำนักย้ำหนาไงว่าคนอย่างคุณน่ะไม่มีทางขโมยเงินคนอย่างผมหรอก แบบนี้เขาเรียกกลืนน้ำลายตัวเองชัดๆเลยครับ
นี่ยังไม่รวมหลักฐานที่คุณสาดน้ำใส่ตัวเอง แล้วก็ใส่ร้ายว่าเป็นความผิดเขานะคะ แล้วคุณก็ยังสาดน้ำใส่เขาด้วย
เธอเห็นหมดเลยเหรอ
ก็บอกแล้วไงคะว่าที่ร้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิด ทำอะไรไม่ดีไว้เนี่ย อย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นสิคะ
อย่าเอาผิดฉันเลยนะ ฉันไหว้ก็ได้
เอายังไงดีคะคุณลูกค้า
ผมว่าผมมาคิดคิดดูแล้วอ่ะ คนแบบเนี้ยสมควรที่รับบทเรียนบ้างนะครับ จะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นเขาอีก
หมายความว่าไง คุณจะแจ้งตำรวจจับฉันเหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวฉันโทรแจ้งความให้นะคะ นี่คุณลูกค้าอย่าคิดหนีเลยนะคะ เดี๋ยวโทษจะหนักกว่าเดิมอะ กล้องวงจรปิดจับหน้าคุณมาชัดซะขนาดนั้นน่ะ
ไม่น่าเลย